สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ อันดับแรกคือเราต้องจองคิวที่แอปพลิเคชันหมอพร้อมก่อนนะคะ
เนื่องจากแอปหมอพร้อมกว่าจะได้คิวนานค่ะ เลยเข้าไปที่เว็บของกรมควบคุมโรคค่ะ ก็ ใส่เลขบัตรประชาชนราคานัดหมายนะคะทำการนัดหมายเลือกวันที่ค่ะ เร็วสุดแต่ตอนนี้ก็คือ 13 มิถุนายนนะคะ เลือกเวลาค่ะ แล้วก็เราก็ screen capture ตัว QR code ไปด้วยนะคะ
วันนี้เราเลือกที่กรมควบคุมโรค เขตบางเขนค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 3 นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นมาเนี่ยเรารับบัตรคิวที่ชั้น 1 ก่อน บัตรคิวสีเหลือง ขึ้นมาชั้น 3 ปุ๊บเราก็ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ต อย่าลืมพาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เอาพาสปอร์ตมาเขาจะไม่ออกให้ค่ะ เนื่องจากว่าในวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยมันจะมีเลขที่พาสปอร์ตของเราด้วยค่ะ หลังจากที่เรายื่นบัตรคิวแล้วก็ บัตรประชาชนแล้วก็ อันนี้แล้วก็เขาจะให้เรายื่นตัวเอกสารที่เรามีการฉีดวัคซีนมาค่ะ ถ้าเราไม่ได้เอามาเนี่ยเราต้องจ่ายค่าปริ้นเพิ่ม 5 บาทนะคะ พอตรวจเอกสารเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาเอกสารไปวางที่โต๊ะด้านในค่ะด้านในนู้นนะคะ แล้วก็รอเรียกคิวประมาณ 5-10 นาทีค่ะ แล้วก็ได้รับเอกสารก็จะเป็นเล่มนี้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยค่ะ ด้านในเป็นชื่อเรา แล้วก็เลขที่พาสปอร์ต แล้วก็จ่ายเงิน อย่าลืมเอาโทรศัพท์มาสแกนจ่ายเงินด้วยนะคะ 50 บาทค่ะเขาไม่รับเงินสดค่ะ แค่สแกนจ่าย 50 บาทนะคะ หลังจากจ่ายเงินเรียบร้อย เราก็ไปเช็คขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ว่ามีชื่อเรา มีเลขที่พาสปอร์ต แล้วก็เราฉีดวัคซีนกี่เข็มในนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ บ๊ายบายค่ะ